โอเคนะครับ ก็วันนี้นะครับก็นี่ครับ ผสมแมสนะครับ นี่ครับผสมแมสให้ด้วงกว่างนะครับ นี้ก็ถือโอกาสนะครับ นี่นะครับหนึ่งถังนี่นะครับ ถังนี้นะครับจะมาเปลี่ยนแมสนะครับ นี่ครับ เราจะมาเปลี่ยนแมสนะครับ แมสด้วงกัน นี่ก็ผสมน้ำนะครับ พอมันมาแล้วนี่ครับ นะครับ ผสมน้ำเรียบร้อยแล้ว นี่ก็ในนี้ก็จะมีผสมรำนะครับ ผสมรำด้วย แล้วก็ผสมดินดำนะครับ ดินดำที่เราปลูกต้นไม้ แล้วก็ขี้เลื่อยนะครับ นี่นะครับ กากขี้เลื่อยนี่นั่นเองนะครับ ขี้เลื่อยที่เขาเลื่อยไม้ตัดไม้นั่นเองนะครับ นี่ครับ ก็จะผสมอยู่ด้วยกันในนี้ นี่นะครับ ก็จะไม่ได้ละเอียดนะครับ ของผมไม่ได้ละเอียดเนาะ ผมไม่ได้บดละเอียดนะครับ ผมแค่มาผสมกัน นี่นะครับ ก็จะผสมน้ำประมาณนี้ นี่นะครับ เพราะว่าบีบได้ไม่มีน้ำไหลนะครับ โอเคครับ เพราะฉะนั้นเรามาดูกันเลยดีกว่าว่าข้างในนี้นะครับ ตอนเดิมนั้นเขียนไว้ประมาณ 25 ตัวนะครับ 24 25 ตัว แต่ไม่รู้ว่าอยู่ครบหรือเปล่านะ นี่นะครับ นี่ก็เป็นกากขี้เลื่อยนะครับ ที่มันยังกินไม่หมดเนาะ นี่ครับขี้ครับ นี่ครับ ดูขี้ก็รู้ครับว่าจะโตไม่โตนะครับ ดูขี้เขานะครับ ก็ถือว่าเม็ดใหญ่นะครับ นี่นะครับ เม็ดใหญ่มากเนี่ย เดี๋ยวขอเก็บขี้เลื่อยก่อนนะครับ นะขี้เลื่อยออกนะครับ นี่ยังใช้ได้อยู่นะครับ ข้างบนเนาะ ไม่ค่อยมีขี้มันเท่าไหร่นะครับ ยังใช้ได้อยู่ โอเคนะครับ นี่ครับ นี่นะยังใช้ได้อยู่นะครับ ขี้เลื่อยนี่ยังถือว่ายังกินไม่หมดเลยนะครับ ยังเป็นกากอยู่ สามารถใช้ได้ แต่ถ้าแบบนี้นะครับ โอ้โห ดูขี้เต็มเลยครับ นี่ครับ ขี้มัน เดี๋ยวเราจะมาดูตัวมันนะครับ ว่าจะตัวใหญ่ไหมนะ โอเคครับ มาดูเลยแล้วกัน เทเลยแล้วกัน นี่นะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่หนึ่งตัวนะครับ นี่ครับ นี่ไซส์ก็ใหญ่กว่าหัวแม่มือแน่นอนครับ นี่ครับ นี่ดูได้เลยครับ ใหญ่กว่านะ นั่น อยู่ๆ กิ้งมาอีกตัวหนึ่งนะครับ นี่ครับ นี่ครับ กิ้งมาแล้ว นี่ โอ้ย กัดมือ กัดนิ้ว นี่ครับ มันกัดนะครับ นี่ครับ นี่เพิ่งได้ 5 เดือนเองนะครับ อ่ะ เรามาดูต่อดีกว่า มาดูต่อนะครับ ดูในนี้ต่อ ว่ามีไหมโอ้โหขี้นะครับ เต็มเลยนี่ครับมาอีกแล้ว มาอีกหนึ่งแล้วนะครับ ดูครับมาดูขี้มันโอ้โหเต็มเลยนี่ครับ นี่ตัวหนึ่ง โอ้โหตรงนี้โตมากนะครับ ตรงนี้โตเพื่อนเลยนะนี่ครับ ตัวใหญ่มากนะ ครับมาดูต่อ ดูกันต่อโอ้โหมีแต่ขี้นะ ขี้เยอะมากครับ ครับขี้มันเยอะมาก ต้องมาดูครับว่า มันจะมีอีกกี่ตัวอ๋อนี่ตัวหนึ่งมาแล้วนะครับ ตึ๊บมาแล้วอีกหนึ่งตัวนี่นะครับ นี่อยู่ข้างในนี้ เทออกก่อนนะครับ นี่ครับ ออกมาแล้วนี่อีกสอง นี่นะครับนี่อีกสองตัว เป็นไงตัวใหญ่ไหม นี่ครับ ใหญ่แน่นอนนี่อีกหนึ่งครับ นะครับ ตอนนี้เราต้องเปลี่ยนนะครับเพราะขี้มันเยอะมากนี่ครับ นะครับเดือนถึง1 เดือนถึง2 เดือนนะครับต้องเปลี่ยนแล้วเนี่ยเพราะว่ามันโตนะครับเพราะว่าถังนี้ใส่เยอะด้วยนะครับ เทต่อครับ โอ้โหวิ่งออกมาเต็มเลยนะครับอีกหนึ่ง นี่อีกหนึ่ง นี่อีกหนึ่งนะครับ ส่วนนี่อีกหนึ่งนะครับ อยู่นี่สองตัว นี่ครับ นี่ครับโอ้นี่อีกตัวหนึ่งครับ สามตัว โอ้โตมากเลย โตมากเลยครับ เดี๋ยว ขอ หาก่อนนะครับเผื่อมันมีแอบซ่อนอยู่เนาะ เดี๋ยวมันจะ มีเอาไปทำปุ๋ยได้ต่อนะครับ ปลูกผักต่อนะครับ นี่ครับไม่ต้องซื้อเลยครับปุ๋ย ชั้นดี ชั้นดีเทต่อนะครับเทอีกครับ นี่ครับออกมาแล้ว นี่ครับ มาแล้ว นะครับมาอีกสอง สาม นี่ครับข้างในนี่อีก นี่อีกตัวหนึ่งนี่อีกตัวหนึ่งนะครับ เต็มเลย เต็มเลย ครับนี่อีกหนึ่งนะครับ เต็มเลย เต็มเลยครับ นี่นะครับเดี๋ยวหาเพิ่ม นี่อีกหนึ่งครับ หมดเรียบร้อยเกลี้ยง เดี๋ยวหาแป๊บหนึ่งครับ ว่าจะมีอีกไหม มีอีกไหม ว่าจะมีอีกไหม เผื่อมันมีซ่อนอยู่นะครับ เดี๋ยวเราเอาไปเป็นปุ๋ย เดี๋ยวมันจะติดไฟนะครับ หาเสียดาย น่าจะไม่มีแล้วครับ หมดแล้ว เนาะ น่าจะหมดแล้ว ไม่มีแล้วนะครับ เหลือกี่ตัวครับเนี่ย ดูครับ เหลือกี่ตัวครับ สาม สี่ นะครับ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 โอ้โห 25 ครับ อยู่เท่าเดิม 25 ครับ ไม่มีตัวไหนเสียชีวิตไปก่อนนะ ครับ ก็นี่เลยนะครับ 25 โอเคครับ ต่อไปนะครับ เราก็จะเอาแมสอันนี้ที่เราผสมนี้นะครับ เอาแมสอันนี้ นี่ ที่เราผสมเมื่อกี้นะครับ นี่นะครับ นี่นะ เราต้องผสมน้ำเข้าไปอีกนะครับ เพราะมันแห้งเกิน แห้งเกินไป เมื่อกี้เราเอาแมสเดิมมาเพิ่มนะครับ ต้องผสมน้ำเข้าไปอีก มันต้องอยู่ชุ่มๆ หน่อย น้ำเยอะไปก็ไม่ได้นะครับ น้ำเยอะไปนี่ไม่อยู่นะครับ ตาย หนี ก็จะไม่อยู่ เพราะฉะนั้นต้องใส่น้ำให้พอประมาณ ใส่มาเยอะไม่ได้นะครับ ต้องคลุกเคล้าให้เข้ากันด้วย อุ้ย หนีแล้วครับ หนีแล้ว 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 โอ้โห ครับ ใส่เพิ่ม เพิ่มนิดนึง ครับ จะได้ละ โอเค ครับ โอเคแล้ว โอเคแล้วนะครับ ได้ละ นี่เป็นแมสที่ไม่ได้ซื้อนะครับ ผสมเองนะครับ ผสมรำ ผสม กากขี้เลื่อยนะครับ ผสมเองนะครับ ครับ ผสมเอง นี่ใส่อันเดิมมันลงไปหน่อยนะครับ สำหรับผมนะ เพราะว่าพื้นที่ของผมเวลา ผสมแล้ว มันร้อน ต้องใส่ขี้เลื่อยเยอะๆนะครับ ใส่ขี้เลื่อยเยอะมันจะไม่ร้อน จะเย็น แล้วมันจะไม่ขึ้นมาข้างบนนะครับ ด้านบนเนาะ มันจะกินอยู่ด้านล่างอย่างเดียวเลย นี่นะครับ ครับ นี่นะครับ มันจะเย็น โอเค ใส่ลงไปนะครับ ใส่ลงไป ใส่ลงไป นะครับ นี่ ใส่ลงไปครับ นี่นะครับ นะครับ นี่เลย ครับ ตัก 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 นี่นะครับ ทำเองนะครับ ถ่ายเองเนาะ มันก็ อาจจะมองไม่เห็นบ้างนะครับ ครับ กดลงหน่อย นี่ครับ ไต่ไปแล้ว ไปแล้วนะครับ นะครับ ไม่เต็มเนาะ โอเคครับ นี่นะครับ ก็การเปลี่ยนแมสนะครับ เป็นเม็ดด้วงกว่างก็ประมาณนี้ โอเคนะครับ ประมาณนี้ อันนี้คือดินผมไม่พอนะครับ ต้องใส่อันเดิมเพิ่มเข้าไปนะ นี่ครับ อันนี้ก็นี่ครับ แค่นี้ครับ เสร็จแล้วก็ปล่อยลงไปเลย เดี๋ยวเขาก็จะเจาะลงไปเองนี่นะครับ เนี่ยเขาก็จะเจาะลงไปเองนะครับ นี้เขาจะเจาะลงไปเองเลย นี่ครับ อย่างนี้ นี่เห็นไหมครับ เขาจะเจาะลงไปแบบนี้เลย นี่ครับ นี่เจาะลงไป นี่ครับ แต่ละตัวก็ขุดเจาะลงไปละ นี่ครับ เจาะละ นี่ครับ นี่เจาะไปละ นี่ครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ฝากไว้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ